คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะฮะสามคันสุดท้ายแล้วนะครับ กับเจ้า ออติส นะฮะไฮบริดนะครับผม คันนี้เป็นแบบนิกเกิลนะครับ body นะครับชุดแต่งนะครับแหมบอกเลยครับว่าช่วงล่างเนี่ยก็เป็นแบบ double wishbone นะฮะปีกนกอิสระสี่ล้อและแมคคอสเดีซายนะครับก็เป็นรุ่นปัจจุบันนี้แล้วนะครับ โอ้โห คิ้วกระจังหน้าโครเมียมสวยมากเลยครับพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense นะครับเตือนก่อนชนก่อนต้องเลนนะครับตัวนี้เหมือน cruise control นะครับแบบแปรผันด้วยแล้วก็ระบบ auto high beam หรือไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับเพราะไม่ทำ running light นะฮะ แล้วมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วยนะครับ คิ้วไฟตัดหมอกก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะกระจังหน้านะครับเป็นโดมแบ็กดำเงาสวยมากๆเลยนะครับ นี่สัญลักษณ์ไฮบริดนะครับที่โลโก้โตโยต้าสีฟ้านะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับผมล้อแม็กนี่ฮะเนี่ยดีไซน์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับ Corolla Altis นะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะครับโลโก้ไฮบริดนะครับด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างนะพร้อมไฟเลี้ยวและมี blind spot หรือว่าเติมหมอกนั่นเองนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะกุญแจนะครับเป็น keyless นะครับแล้วก็เป็น push start ด้วยนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหนังภายในดำนะครับคันนี้นะครับแหมสวยจริงๆฮะกับสี Matte Stream นะครับ สีนี้เป็นสีบรอนซ์ใหม่นะครับด้านหลังก็มีกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์อีก สอง จุดให้ด้วยนะฮะไฟท้าย Light Guiding นะครับ ดูทันสมัยมากๆเลยนะครับ ผมพร้อมกับไฟตัดหมอกหลังนะครับ ด้านล่างนะฮะประหยัดจริงครับ ขับสนุกมากๆครับคันนี้นะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ราคาที่หนึ่งล้านเก้าพันบาทนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ส่วนลดหลักแสนเลยนะครับสามคันสุดท้ายฮะส่วนลดหลักแสนนะครับ กับเจ้าตัว Corolla Altis นะครับ Hybrid Premium นะครับผมรองท็อปคันนี้นะครับ สอบถามสมัครเลยนะครับ สวัสดีครับผม